เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับทุกคนผมได้ทำรีวิวเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ Lethal Gaming Gear Saturn Pro ไปใช่ไหมที่ผมทำคู่กับ Venus Pro เนาะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย Lethal Gaming Gear Pro Series นะครับมันเหมือนเป็นแผ่นตัวแรกๆในโลกเลยนะที่มาทดแทน Artisan ได้หรือว่ามีคุณภาพที่มันใกล้เคียงกับ Artisan จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็ Saturn Pro มันก็เหมือนเป็นโคลนของ Zero ถึงแม้จะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นแต่มันก็ใช้ทดแทนเจ้าตัว Zero ได้เลยนะแต่ว่ามันมีปัญหาเดียวนะครับที่แบบปัญหากับผมอะเนาะก็คือเจ้าตัว Saturn Pro ตัวเก่าตัวนั้นนะครับมันเป็นแบบ Xsoft นั่นเองคือมันนุ่มเกินไปนะครับผมก็ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของ Xsoft เท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้ชอบมันอย่างที่มันควรจะเป็นนะ get ป่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง Lethal Gaming Gear นะครับเขา refresh เจ้าตัวเอ่อ Saturn Pro ใหม่แล้วนะครับจะเรียกว่า วี ทู ก็ได้นะซึ่งมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของความนุ่มระดับ soft เข้ามาแล้วก็ปรับเรื่องของฐานรองอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะซึ่งเดี๋ยวผมไปพูดให้ทุกคนฟังแล้วกันว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างเทียบกับตัวเก่าเทียบกับตัวนั้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ถ้าคุณสั่งแผ่นตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะ ship มาเป็น flat package แบบ double box ด้วยนะครับคือเป็นกล่องซ้อนในกล่องอีกทีเนาะก็จะมีกล่องเอ่อกระดาษอันนี้นะครับอยู่ด้านนอกเนาะแล้วก็พอแกะออกมาเนี่ยจะเป็นกล่องสีขาว <laughs> ใหญ่มากก็จะเป็นกล่องสีขาวอันนี้นะครับก็จะเขียนว่าเออ Saturn อยู่ตรงนี้เนาะเพราะงั้นก็หายห่วงได้นะครับสำหรับคนที่กลัวว่าเออแผ่นมันจะเผยอเวลาแกะออกมาแผ่นมันจะงออะไรอย่างนี้ไม่เกิดปัญหานั้นแน่นอนนะครับเอาออกมาเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะขนาดที่ผมได้มาวันนี้นะครับจะเป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อยคูณสี่มิลลิเมตรนะครับแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองแต่ว่าทางร้าน Mouse Innovation เนี่ยเขาจะมีขายทุกแบบทุกสีแล้วก็ทุกไซส์เลยนะครับจะมีขนาด สี่ร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบ ด้วยแล้วก็จะมีขนาดนี้เนาะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็จะเป็น Deathmatch Size นะครับ หนึ่งพันคูณห้าร้อย นั่นเองซึ่งไอเวอร์ชันโลโก้ใหม่นะครับจะถูกนำไปใช้กับตัว Xsoft ของ Saturn Pro ด้วยนะเพราะงั้นไอ้ Saturn Pro Xsoft ตัวเก่าเนี่ยเขาจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับแต่ถูกแทนที่ด้วยตัวเวอร์ชัน วี ทู ตัวนี้แล้วนะครับก็ใครชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อตามนั้นนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตามไซส์เนาะเริ่มต้นที่ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับก็ไปช้อปปิ้งที่ร้าน Mouse Innovation ได้นะครับขอบคุณทางร้านด้วยที่ส่งมาให้ผมใช้งานนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็จะเหมือนเจ้าตัว Xsoft รุ่นเก่าของก่อนหน้านี้เนาะ surface เดียวกัน texture เดียวกันเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีการปรับประมาณ สองสาม จุดเนาะจุดแรกที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะก็คือเรื่องของโลโก้นะครับโลโก้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เนาะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่ของเขานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนดูในภาพดูในเพจ Mouse Innovation อะไรอย่างงี้เนี่ยคุณอาจรู้สึกว่ามันดูลกๆดูไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าพอมันวางบนโต๊ะจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน clean แล้วมันก็สวยกว่าที่คิดนะครับผมรู้สึกผมชอบกว่าโลโก้เก่าเยอะเลย ก็จะตัวฐาน Poron ของเขาเนี่ยตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็น Poron ทั่วไปแหละเหมือน Artisan เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น Poron ที่เป็นแบบ Diamond Pattern เนาะซึ่งดูด้วยตาเนี่ยมันสวยขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเรื่องการเกาะเขาก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะคือแปะไปก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเลื่อนไปไหนใช้แรง ดันแค่ไหนมันก็ไม่ขยับเลยนะครับ เพราะงั้นก็หายห่วงได้นะในเรื่องของการยึดเกาะโต๊ะนะครับ ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจาก สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเป็น สี่ มิลลิเมตรเนาะก็คือหนาขึ้นนั่นเอง แล้วพอแผ่นเจ้าตัวนี้มันหนาขึ้นเนี่ยมันเหมือนมันเปลี่ยน feeling การใช้งานทั่วๆไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัว Xsoft ตัวเก่าเนี่ยมันเป็นแบบ Xsoft เนาะมันควรจะนุ่มกว่าอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวนี้เนี่ยมันกลับมีความนุ่มระดับเดียวกันเลยนะครับกับตัว Xsoft เนาะคือมันกดเมาส์ลงไปได้แทบจะพอๆกันเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่านะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเลยก็คือเอ่อแรงที่คุณจะต้องกดลงไปบนแผ่นเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะกว่าเจ้าตัว Xsoft ตัวเก่านะครับเพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นแบบ soft เนาะมันแบบมันจะไม่นุ่มมากอะเออแต่ว่าระยะการกดเนี่ยมันเพิ่มมาแทบจะเทียบเท่า Xsoft ตัวเก่า หรือว่าจะเรียกว่ามากกว่าก็ได้นะครับด้วยความที่แผ่นมันหนาขึ้นนั่นเอง แต่ว่านี้เนี่ยผมเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Xsoft ตัวเก่าแค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เทียบกับ Xsoft ที่เป็นเวอร์ชันโลโก้ใหม่นะ ตัว Xsoft โลโก้ใหม่เนี่ยมันจะเป็นความหนาที่ สี่มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณซื้อ Xsoft ตัวใหม่ไปเนี่ยมันจะยิ่งนุ่มกว่าตัว Xsoft ตัวเก่าอีกนะ เพราะว่าด้วยระยะการกดเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ เพราะงั้นใครที่กดเมาส์แรงๆเนี่ยแบบอยากได้แรงหยุดเยอะๆเนี่ยเจ้าตัว Xsoft ตัวใหม่เนี่ยจะเยอะโคตรๆเลยนะ ส่วนเรื่องอื่นๆ การเย็บขอบก็เหมือนเดิมนะครับ ต่ำกว่า Surface เอาเมาส์ไปเลื่อนทับเนี่ยก็ไม่รู้สึกถึงขั้นอะไรเลยนะ เพราะงั้นก็มาตรฐานดีเหมือนเดิมนะครับ โดยรวมเป็นแผ่นที่ High End เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ Surface แล้วก็เรื่องของ Performance นะครับของเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวนี้กันดีกว่าเนาะเอ่อ Saturn Pro Soft ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผ่น Control จำพวก Balance Control นะครับ เพราะงั้นมันจะเป็นแผ่นที่ไม่ช้านะ แล้วก็ไม่ได้เร็วจะเกินไปนะครับ คือการเคลื่อนไหวเมาส์ลงไปบนแผ่นเนี่ยจะรู้สึกถึงการ glide ที่มีความเร็วที่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าแรงหยุดเนี่ยเอ่ออาจจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้มีแรงหยุดที่เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแผ่น control ก็ตาม แต่แรงหยุดเนี่ยมันถือว่ากลางๆเลยนะ แต่มันมีข้อแม้อยู่นิดหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กดเมาส์ลงไปแรงแล้วก็เยอะจริงๆเนี่ย แผ่นตัวนี้ถือว่าจะเป็นแผ่นที่มี stopping power ที่สูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เลื่อนเมาส์แบบจับแบบสบายๆ ไม่ได้กดเมาส์ลงไปเยอะเวลาสะบัดอะไรจำพวกนี้นะ มันจะเป็นแผ่นที่แรงหยุดไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมได้ลองมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเกม Valorant หรือว่า Overwatch สอง เนี่ย ถ้าผมไม่กดเมาส์ลงไปมันแทบจะไม่มีแรงหยุดเลยนะครับ เพราะงั้นก็ย้ำเตือนตัวเองในใจไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แผ่น control ที่มี stopping power สูงๆจริงๆเนี่ย แล้วคุณไม่ใช่เป็นคนกดเมาส์แรงนะครับ เจ้าแผ่นตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องความเร็วแกน x แกน y เนี่ยหรือว่าแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็จะเท่ากันหมดนะครับ ส่วนความหยาบของแผ่นตัวนี้นะครับ นี่เป็นแผ่น control ที่ผมคิดว่าน่าจะมีผิวที่หยาบที่สุดแล้วนะ เท่าที่อยู่ในคอลเลคชันผมนะตอนนี้นะครับ คือมันหยาบกว่า Tenchi Pro หยาบกว่า จี เอส อาร์ เอส ซี Rouge อะไรพวกนั้นเองนะ แล้วก็หยาบกว่า Zero ด้วยนะครับ คือแนะนำแผ่นตัวนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับ Zero Xsoft นะ กับ Saturn Pro Xsoft ตัวเก่าเนี่ย Saturn Soft ตัวใหม่ตัวนี้ถือว่ามีการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แค่การเอาเมาส์วางไปแล้วก็แบบลากไปมาซ้ายขวาขึ้นลงอะไรจำพวกเนี้ยก็รู้สึกได้นะว่ามันเร็วกว่านะครับ ในขณะที่อีกสองแผ่นเนี่ยมันจะรู้สึก muddy เลยนะครับ คือการเคลื่อนไหวปกติปกติเนี่ยก็จะรู้สึกแล้วว่าตัวแผ่นเนี่ยมันดูดตัวเมาส์ลงไปนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันมีแรงหยุดที่ดีกว่า Saturn Pro Soft ตัวใหม่แน่นอนนะ เพราะมันเป็นแผ่นแบบ X Soft นั่นเอง มันควรจะมีแรงหยุดที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ Ninjutso NPC เนี่ยซึ่งจะเป็นแผ่นที่ใกล้เคียงกับ Artisan Zero แบบ Soft มากที่สุดนะครับ แล้วผมคิดว่ามันก็จะใกล้เคียงกับ Saturn Soft ตัวใหม่ตัวนี้มากที่สุดด้วย ซึ่งในการลองใช้ของผมเนี่ย feeling ทั้งหมดนะครับ ทั้งความเร็วแรงหยุดอะไรจากพวกนี้เนาะ มันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณกดเมาส์แรงจริงๆยังไง Saturn Pro Soft ตัวใหม่เนี่ยจะมีแรงหยุดที่เยอะมากกว่านะ แต่ว่าในการใช้งานทั่วๆไป ถ้าคุณไม่ได้กดเมาส์แรงมากนะครับ เอ็น พี ซี จะมีแรงหยุดที่เยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่า feeling การใช้งานเนี่ยโดยรวมๆมันก็จะคล้ายๆกันนั่นเอง ทีนี้สองแผ่นสุดท้ายนะครับที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบในวันนี้นะก็คือ Loga x Micemod Tenchi Pro นะครับกับเอ่อ Zowie จี เอส อาร์ เอส ซี Rouge นะจริงๆแล้วมันคือแผ่นตัวเดียวกันนั่นแหละ เพราะงั้นก็คิดว่ามันเป็นแผ่นเดียวก็พอนะสำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ ความเร็วโดยรวมเนี่ยเออเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวใหม่เนี่ยจะเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ คือคุณไม่ต้องแบบเพ่งหาความแตกต่างเลยแค่เอาเมาส์เลื่อนลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างแล้วนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าสองตัวนั้นน่ะไอสีแดงทั้งสองตัวนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบ mid ก็ตามคือเป็นแผ่นที่ไม่ได้นุ่มเลยนะ แต่การเคลื่อนไหวยังไงมันก็ช้ากว่าเจ้าตัว Saturn Pro Soft อยู่ดี ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าผิวของเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยมันหยาบมากนะครับ มันเลยเหมือนคล้ายๆว่ามันเร่ง speed ของตัวแผ่นด้วย เออ เพราะงั้นในเรื่องของความเร็วในการกลายเนี่ย Saturn Pro Soft เร็วกว่านะ แต่ว่าในเรื่องของแรงหยุดเนี่ย Tenchi Pro กับ จี เอส อาร์ เอส ซี Rouge นะครับจะดีกว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยังไงก็ดีกว่านะครับ ทีนี้แถมให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือ Artisan Hayate Otsu Soft เนาะจะเป็นแผ่นไฮบริดนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะ เพราะว่าผมคิดว่าผมอวยเจ้าแผ่นตัวนี้ไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้วมันก็เป็นแผ่นตัวโปรดของผมด้วยนะ เพราะงั้นจะไม่เปรียบเทียบให้ฟังแล้วกัน Hayate Otsu Soft ตัวนี้เนี่ยความเร็วโดยรวมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแกะออกมาแล้วก็ใช้งานเลยนะเอ่อ Hayate เนี่ยจะเร็วกว่าเยอะโคตรๆแบบเยอะโคตรๆจริงๆนะแบบเร็วกว่าไปเลย แล้วก็ถึงแม้ว่า unit ของผมนะครับมันจะช้าลงแล้วมันจะฝืดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเร็วที่ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่า Saturn Pro Soft ตัวนี้อยู่ดีนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าเออมันจะเร็วกว่าแค่ไหนก็ตามนะครับมันจะมีการกลายที่เร็วกว่ามากแค่ไหนเอ่อแรงหยุดหรือว่า stopping power ของ Hayate เนี่ยจะดีกว่า Saturn Pro มากแบบมากๆแทบจะล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อคุณจะกดเมาส์เยอะคุณจะกดเมาส์น้อยเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงแรงหยุดที่มันเยอะกว่านะครับแต่ก็แน่นอนแหละ Hayate Otsu เนี่ยมันเป็นแผ่นแบบไฮบริดนะครับเพราะงั้นมันจะมีความสากแบบมากๆนะของตัวแผ่นนะครับเพราะงั้นใครที่ไม่ชอบแผ่นแบบสากเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบ Hayate Otsu ก็ได้ อาจจะหันมามองเจ้าตัว Saturn Pro Soft ตัวนี้ก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเรื่องของ ความชอบเนาะแล้วก็สิ่งที่ทุกคนแบบตามหาอยู่นะครับ เพราะงั้นโดยรวมในเรื่องของ speed เรื่องของ performance นะครับ มันเป็นแผ่น balance control ที่มีความเร็วในการ glide ที่เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าแรงหยุดเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากตามไปขนาดนั้นนะครับ คือมันจะเยอะก็ต่อเมื่อคุณกดเมาส์แรง แต่ว่าถ้าคุณกดเมาส์ไม่แรงเนี่ย มันจะเป็นแผ่นที่ไม่ได้มี stopping power ที่สูงอย่างที่ทุกคนอาจจะต้องการก็ได้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยผมได้ข้อสรุปกับตัวเองนะครับว่า ถ้าคุณเป็นคนเคยชินหรือว่าชอบแผ่นแนว Zero คิว ซี เค หรือว่าแผ่น control จ๋าๆไปเลยเนี่ย คุณอาจจะไม่ชอบเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ Valorant player เนาะเล่นอยู่ Valorant อยู่เกมเดียวเลยไม่เล่นเกมอื่นเลยนะครับ เออเจ้าแผ่นตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่มันกลางจริงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดนึกภาพตามนะ แผ่น control จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเยอะหรอกถูกป่ะ แบบแรกก็คือแผ่น control ที่แบบ
Nice footsteps, yeah.
ช้าไปเลย แล้วก็มีแรงเสียดสูงๆแรงหยุดสูงๆ
Footsteps now. Five.
ถูกไหมแบบที่สองก็คือเป็นพวกแบบ
Yeah.
balance control เนาะก็คือมีการ glide ที่มีความเร็วพอสมควร แต่มีแรงหยุดที่ดีนะครับ เช่นแบบเอ่อ เจ เอส อาร์ ซี Rouge Hayate Otsu อะไรจำพวกนั้น ถูกไหม แต่ว่าเจ้าตัว
I'm stunning your front.
นี้เนี่ยมันเหมือนอยู่ตรงกลางตรงกลาง
Never mind.
<laughs> คือแบบแรง speed มันก็มีพอสมควรนะครับ แล้วก็แรงหยุดเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่
Canteen B.
คืออย่างที่บอกไปแหละว่ามันจะเยอะก็ต่อเมื่อคุณกดเมาส์ลงไปนะครับ
Nice.
เพราะงั้นก็ถามตัวเองแล้วกันว่าถ้าคุณเป็นคนกดเมาส์แรงๆเนี่ย
An art.
มันก็จะมีแรงหยุดที่เยอะตามขึ้นมานะครับ ก็ถามตัวเองให้ดีแล้วกันว่าเเป็นคนประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะเอออันนี้คือในแง่ของ
Nice.
Valorant เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนำไปใช้ในเกมแบบ Overwatch สอง นะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นอยู่นะช่วงนี้บ่อยๆเนาะ มันเป็นเกมที่แบบ flow มันจะเร็วๆ fight มันจะนัวๆนะครับ การขยับเยอะๆขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ย มันจะขยับตลอดเวลาเนาะ แผ่นที่มันมี friction น้อยๆ แล้วก็มีความเร็วที่ประมาณนี้อย่าง Saturn Pro ตัวนี้เนี่ย มันก็จะถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่น Overwatch เนี่ยเขาก็นิยมใช้แผ่นไฮบริดเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะมันมี friction ที่น้อยเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย บวกกับ stopping power ที่มันคุณเลือกได้แล้วกันว่าคุณกดเมาส์เยอะแล้วมันจะมีมากหรือว่ามีน้อยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ฮีโร่ทุกตัวใน Overwatch เนี่ยมันจะมีการเอ่อ mechanic aim เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเนาะ บางตัวไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำ เพราะงั้นผมเลยมองว่าเจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยมันเหมาะมากกว่านะครับใน Overwatch สองเนาะมากกว่า Valorant นะครับอ๋อแล้วก็แผ่นตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นแบบ uncoat ด้วยนะครับ เพราะงั้นสภาพอากาศความชื้นวันฝนตกหนักๆเนี่ยจะไม่มีผลต่อความเร็วความช้าของแผ่นตัวนี้แน่นอนครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรีวิวในวันนี้เนาะเอ่อโดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นแผ่นหนึ่งที่ผมชอบนะในการใช้งานของผมในการเล่น Overwatch สอง ของผมนะครับแต่ผมก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่าคุณกำลังเอ่อตามหาแผ่น control ที่มีแรงหยุดเยอะๆอยู่แล้วคุณจะไม่ชอบตัวนี้เนี่ยผมก็เข้าใจได้เพราะว่าถ้าเกิดนำไปเทียบกับเอ่อพวก Zero จี เอส อาร์ C Rouge อะไรพวกนี้เนี่ยแรงหยุดมันน้อยกว่าเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว Saturn Pro ตัวนี้นะครับอาจจะหันไปมอง Saturn Pro X Soft ตัวใหม่อาจจะมีแรงหยุดที่ดีกว่าก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองเองนะถ้าได้ลองก็จะมาบอกแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะเออแต่ว่าก็เป็นแผ่นที่ดีอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็นแผ่น High End อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับมันเป็นตัวจบของคุณได้แน่นอนนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาแผ่นจำพวกนี้อยู่เนี่ยก็ลองไปซื้อมาลองใช้งานกันดูได้นะครับผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ทางด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Mousepad Week ตัวที่สามวันนี้ก็จบประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม Happy Gaming ครับผม